สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามช่อง YouTube และ Facebook Page เพื่อนเกษตร Channel นะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาทำความรู้จัก ปุ๋ยแต่ละชนิดนะครับว่าต้นกล้วยของเราเนี่ยต้องการปุ๋ยธาตุอาหารลักษณะแบบไหนเราจะใส่ปุ๋ยในช่วงระยะเวลาต้นกล้วยกี่เดือนใส่ปุ๋ยอะไรนะครับ เรามาทำความรู้จักกันก่อนนะครับปุ๋ย ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยคอก หรือว่าปุ๋ยเคมีมันจะมีธาตุอาหารหลัก อยู่สามตัวก็คือ เอ็น พี เค กันทุกทุกชนิดนะครับ ในปุ๋ยคอกมันก็มีนะครับในปุ๋ยเคมีก็มีแต่ทีเนี้ย ในปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยขี้วัวปุ๋ยมูลสัตว์มันมีปริมาณน้อยเวลาเราใส่เนี่ยมันอาจจะทำให้ ต้นพืชดึง ธาตุอาหารพวกนี้ไปใช้ได้ช้านะครับทำให้ พืชอาจจะสวยช้าเราก็เลยไม่ค่อยใช้กันแต่ ปุ๋ยคอกหรือว่าปุ๋ย มูลสัตว์พวกนี้มันช่วยให้ดินเนี่ยร่วนซุยนะครับ มันถ้าเราใส่แต่ปุ๋ยเคมีดินจะแข็งดินเสียเพราะฉะนั้นเราต้องใส่ปุ๋ยคอกเป็นหลักด้วย ทีนี้ปุ๋ยเคมีที่เราจะใส่เนี่ยมันมีอยู่สามตัวหลักๆ เอ็น พี เค ที่เราเห็น ตัวเลขใน ด้านหน้าปุ๋ยถุงปุ๋ยนะครับมันจะมีตัวแรกตัวกลางแล้วก็ตัวสุดท้ายมันคืออะไรก็คือ เอ็น พี เค นั่นเอง N ก็คือธาตุไนโตรเจนนะครับ P ก็คือธาตุฟอสฟอรัส K คือ ธาตุโพแทสเซียม ธาตุไนโตรเจนเนี่ยจะช่วยให้พืชเจริญเติบโตในช่วงแรกนะครับทำให้พืชเนี่ยแข็งแรงในส่วนของ บำรุงใบบำรุงกิ่งแล้วก็บำรุงต้นนะครับส่วน P เป็นฟอสฟอรัสเนี่ยช่วยเสริมให้พืชเจริญเติบโตในเรื่องของระบบรากสามารถลำเลียงอาหารได้ดี นะครับแล้วก็ K เนี่ย โพแทสเซียม เป็นส่วนเสริมในการช่วยสร้างเนื้อของผลนะครับก็คือผลิตแป้งอย่างเช่นกล้วยเนี่ย มันก็จะผลิตแป้งทำให้ผลเร่งรสชาติผลสีสวยสวยงามก็อยู่ที่ ธาตุโพแทสเซียมนะครับ ทีนี้สำหรับต้นกล้วยผมจะแบ่งเป็นสาม ระยะนะครับโดยส่วนตัวในการใส่ปุ๋ยผมจะแบ่งเป็นสามระยะ มาดูระยะแรกนะครับนับไปเลยเดือนที่หนึ่ง สอง สามนะครับแล้วก็ระยะที่สองนับไปเลยนะครับเดือนที่สี่ ห้า หกแล้วก็ระยะที่สามเนี่ยนับไปเลยครับ เดือนที่ เจ็ด แปด เก้านะครับพอเข้าสู่เก้าเดือนกล้วยน้ำว้าก็จะ ออกปลีนะครับออกปลีแล้วก็ก็คือดอกนั่นเองดอกของกล้วยนะครับวิธีการปลูกกล้วยนะครับเดี๋ยวผมจะไล่ตั้งแต่เริ่มแรกเลยตั้งแต่ แรกว่าเราจะใส่ปุ๋ยอะไรเราขุดหลุมนะครับลึกประมาณหนึ่งศอกนะครับโดยประมาณกว้างก็หนึ่งศอกแล้วก็คลุกเคล้าปุ๋ยคอกนะครับซึ่งเป็นปุ๋ยที่ผ่านการหมักแล้วนะครับอย่าเอาปุ๋ยคอกที่อยู่ในคอกวัวสดๆมาใส่นะครับเพราะว่ามันจะเกิดการหมักในหลุมพอเกิดการหมักในหลุมมันจะมีความร้อนทำให้กล้วยของเรามันเหลืองแล้วก็อาจจะตายได้นะครับทีนี้นะครับพอเราเตรียมหลุมแล้วก็ใส่ปุ๋ยใส่ ปูนขาวเรียบร้อยแล้วเราก็ ทำการปลูกนะครับแล้วก็ฝังกลบ กลบให้มิดหัว หน่อกล้วยนะครับแล้วก็ รดน้ำปกติทั่วไปในระยะช่วงนี้หลังจากเราปลูกเสร็จแล้วเนี่ยนับไปเอาสักสองอาทิตย์แล้วกันนะครับค่อยมาใส่ปุ๋ยนะครับประมาณสองอาทิตย์เริ่มใส่ปุ๋ย ยูเรียนะครับในช่วงแรกเราใส่สัก หนึ่งกรัมก็พอนะครับหนึ่งกรัม สิบห้าวันใส่ครั้งหนึ่งก็ได้นะครับหนึ่งกรัม หรือว่าหนึ่งเดือนใส่ครั้งหนึ่งก็ได้กรัมเดียวนะครับเป็นปุ๋ยยูเรียปุ๋ยยูเรียเราสังเกตได้ ไม่ยากนะครับตัวเลขมันจะอยู่ด้านหน้า ด้านหน้ามันตัวเลขจะสูงยกตัวอย่างเช่น สี่ สิบหก ศูนย์ ศูนย์ นะครับเนี่ยเป็นปุ๋ยยูเรียเอามาใส่นะครับบำรุง การเจริญเติบโตของพืชในในระยะแรกในช่วงเดือนที่หนึ่ง สอง สามนะครับสิบห้าวันใส่ครั้งหนึ่งหรือ หนึ่งเดือนใส่ครั้งหนึ่งนะครับหนึ่งกรัมก็พอนะครับทีนี้มาดูในช่วงระยะที่ สี่ ห้า หกนะครับในช่วงระยะที่สองเดือนที่สี่ ห้า หก เราจะใส่ปุ๋ยสูตรเสมอนะครับก็คือสิบห้า สิบห้า สิบห้าหรือสิบหก สิบหก สิบหกหรือ สิบเจ็ด สิบเจ็ด สิบเจ็ดก็ได้นะครับให้ใส่ประมาณ สองกรัมต่อครั้งก็ได้นะครับ สิบห้าวันสองกรัมต่อครั้งแล้วก็สิบห้าวันสองกรัมต่อครั้งก็วิธีใส่ก็โรยรอบโคนต้นนะครับโรยรอบโคนต้นแล้วก็ รดน้ำอาจจะมีระบบสปริงเกอร์รดน้ำปุ๋ยก็จะละลายแตกตัวซึมไปกับดินนะครับ ผมก็ไม่ค่อยจะพรวนดินต้นกล้วยเท่าไหร่นะครับเพราะว่า จอบมันอาจจะไปสับโดนราก ของกล้วยนะครับเพราะว่ากล้วยรากมันจะอยู่ตื้นๆมันหากินตื้นๆผมจะใช้วิธีการตัดหญ้าเอานะครับตัดหญ้ารอบๆโคนต้นทำความสะอาด พอในช่วงระยะที่สามนะครับระยะที่สามช่วงเดือนที่เจ็ด แปด เก้าก็จะใส่ปุ๋ย สูตร สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเจ็ดนะครับ ลักษณะปุ๋ยก็ประมาณนี้ก็คือตัวตัวท้ายๆเนี่ยตัวที่สามตัวเลขตัวที่สามจะสูงกว่า เพราะว่า มันจะเป็น ธาตุโพแทสเซียมนะครับตัวท้ายๆจะสูงกว่าโพแทสเซียมโพแทสเซียมเนี่ยมันช่วยในการผลิตแป้งนะครับช่วยผลิตแป้งให้กับ ผลกล้วยของเราหรือว่า ช่วยให้ผลกล้วยเนี่ยมันสมบูรณ์ สีสันสวยงามนะครับรสชาติอร่อยก็อยู่ที่ปุ๋ยตัวนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ